สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีชาวแฟนเพจพี่ออนนะคะอ่าพี่ออนนะคะ พี่ออนจากเพจออนอีซูซุป้ายแดง สวัสดีค่ะ อันนี้พี่สุพรรณแล้วก็พี่หมุนนะคะอ่าสองคนทำงานที่ไหนนะคะทำงานที่ไหนกัน
ที่ King Power ส
ที่ไหนนะ
สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ
อ๋อประมาณลาดกระบังไหมคะ
ค่ะลาดกระบัง
อ่าอยู่ลูกค้าอยู่ถึงลาดกระบัง อันนี้มาซื้อรถถึงปทุมธานีเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวถามพี่สุพรรณใครเป็นคนติดต่อออนนะ
พี่ค่ะ
อ่า พี่สุพรรณเป็นคนติดต่อเนาะ พี่สุพรรณเป็นคนติดต่อแล้วก็พี่หมุนเป็นคนซื้อเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เห็นว่าพี่สุพรรณดูมาหลายเพจเลยใช่ไหมคะ เห็นวันที่ไปไปไปทำสัญญาบอกดูหลายเพจเลย
ค่ะก็ดูอยู่ค่ะแต่ทีนี้ก็เลยแบบก็รอว่าเอ๊ะทำไมไม่เห็นจำแบบจะติดต่อช่องทางไหนได้วะอยากรู้ว่าเออ
อ่า
ว่าถ้าเราอยากได้นี่เราจะทำผ่านไหมก็จะ
ค่ะ
ปรึกษาใครก็ไม่กล้าปรึกษาก็รอเอาเบอร์โทรอย่างเดียว
<laughs> อ่า เห็นว่าดูไลฟ์สดแล้วก็
ค่ะ ดูไลฟ์สดค่ะดูไลฟ์สด
แล้วก็จำเบอร์ไม่ได้ใช่ไหมอืม
จำเบอร์ไม่ได้ค่ะ
พี่ก็ไปกรอหลายรอบเลย
ค่ะ กอหลายรอบแบบว่าก่อนจะกอก็คอมเมนต์ไปนิดนึงว่า
<laughs> อ่า
ขอเบอร์โทรหน่อย
อ่า ออนก็
คือจำไม่ได้
อ่าอ่าออนก็ตอบไปในในในคอมเมนต์เนาะ
<laughs> ค่ะ
อ่า แล้วก็พี่พี่พี่สุพรรณก็โทรมาเนาะพี่สุพรรณก็โทรมาบอกว่าเนี่ยโชว์รูมอยู่ตรงไหนอยากมาซื้อรถด้วยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะอ๋อแล้วบอกว่าพี่สุพรรณอยู่ที่ไหน
ค่ะ อืม
เดี๋ยวออนไปหาเลย
ค่ะ
<laughs> แล้วก็ไปหาเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าก็
กระบังเลย
อ่าไปเลย
บอกเร็วมาก
<laughs> ไปเลยไปทำไปไปรับจองถึงลาดกระบังบางเลยขับรถไปเลยนะคะพอดีด้วยด้วยวันนั้นคิวว่างด้วยนะไม่ไม่ไม่มีนัดอะไรว่างอยู่ก็เลยบอกไปเลยด้วยกันอ่าก็ไปหาพี่สุพรรณเลยก็ไปรับจองกันเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อยากถามพี่สุพรรณนิดนึงเห็นบอกว่าดูมาหลายเพจเลยทำไมถึงเลือกออนให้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 ดูแลอะคะ
ค่ะ
ทำไมถึงเลือกออนอะคะ
คืออยากไม่รู้เหมือนกันค่ะคือตอนแรกก็ไม่แน่ใจหรอกคือ
อ่า
พอมาอ่ะพอได้เบอร์โทรศัพท์ปุ๊บก็เลยโทรเลย
ค่ะจริงๆเห็นว่าไปทำสัญญาที่อื่นมาแล้วด้วยเคยได้ทำมาแล้วไม่ผ่าน
ค่ะ เคยเห็นไปส่งรถ
อืมอืมอืม
นอกสถานที่ไปที่ต่างๆก็เลยเออก็เลยอืมลองดูสิเผื่อไม่ลองไม่รู้ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ค่ะ อ่า อ่าค่ะ
เราก็จะได้จบตรงนี้ก็เลยว่าอย่างนี้
อ่าจ้ะแต่พี่สุพรรณเคยไปทำสัญญาที่อื่นมาแล้วด้วยใช่ไหมคะเห็นว่า
ค่ะเคยไปแต่ก็ไม่ได้ซื้อโดยตรงเหมือน
อืม อืมอืม
ที่คุยกับคุณออนค่ะ
ค่ะอันนี้ก็วันนี้ก็ได้รับรถแล้วประทับใจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ารู้สึกยังไงกับออนบ้างอะคะตั้งแต่วันที่เจอกันวันนั้นวันนี้จนวันนี้ละรู้สึกยังไง
ค่ะก็รู้สึกประทับใจค่ะรู้สึกดีๆว่าเออว่าเรื่องผ่านแล้วก็อุ๊ยทำไมเร็วจัง
<laughs> เซ็นวันเดียว
ใส่ดวงสมพงษ์กัน
ค่ะ
อ่าใช่ไหมคะ
<laughs> น้องใส่จ้า
ค่ะ
เซ็นวันเดียวเซ็นวันนี้พรุ่งนี้ผ่านเลยนะคะ
จ้า จ้า พอโทรปุ๊บพรุ่งนี้นัดปั๊บเซ็นเอกสารว่าปั๊บ
ค่ะ
อ่าค่ะ
<laughs> ไวมากค่ะ
อืมอันนี้ก็ทำงานเอ่อที่ King Power ทั้งคู่นะคะแต่พี่หมุนก็เซ็นคนเดียวเนาะ
จ้า จ้า
อ่าอันนี้พี่หมุนอายุเท่าไหร่นะคะ บอกได้ไหมคะ
เดี๋ยวนี้ห้าสิบห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ดอ่ามีมีมีถามมาหลายคนเนาะมีถามมาหลายคนเหมือนกันบอกว่าอายุห้าสิบกว่าแล้วซื้อรถได้ไหมอันนี้ซื้อได้นะคะจริงๆแล้วหกสิบกว่าก็ซื้อได้นะหกสิบห้าที่พี่ออนเคยทำเยอะสุดก็หกสิบแปดเนี่ยยังได้อยู่นะคะหกสิบแปดยังได้อยู่นะ
ห้าสิบเจ็ด จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ยังได้อยู่แต่ว่าต้องสุขภาพแข็งแรงเดินได้อะไรได้ปกตินะคะอ่ะก็
จ้ะ
ซื้อได้หลายคันอยู่นะคะอ่าก็ก็บางทีแบบหลายคนกังวลเรื่องอายุกลัวแบบว่าซื้อไม่ได้หรืออะไรเงี้ยซื้อได้นะคะยังไงแล้วลองติดต่อมานะคะพี่ออนขายขายได้หมดเนาะพอดีของของของพี่หมุนก็ค่อนข้างดาวเยอะเนาะ
อืมจ้ะ จ้ะ
<laughs> อันนี้ดาวเยอะก็ผ่อนน้อยผ่อนผ่อนสบายเลยเนาะ
ค่ะ
อันนี้เห็นรถแวบๆแล้วใช่ไหมคะเมื่อกี้
เห็นแล้วค่ะ
เห็น
สวยถูกใจไหมคะ
ค่ะโอเคค่ะ
สวยถูกใจนะ
ค่ะสวยถูกใจ
สวยถูกใจไหมคะ
จ้าถูกใจ
ได้ตามที่สั่งค่ะ
ได้ตามที่สั่งแล้วก็คันนี้ที่บอกนะที่ที่
ไม่ตามที่สั่ง
เมื่อวานที่ที่เล่าไปโนในในไลฟ์สดตอนเย็นเมื่อวานนะคะนั่นนี่คือเจ้าของรถที่เป็นรถตัวเบาะหนังอยู่แล้วแต่ว่าไม่ชอบเบาะสีดำอันนี้ลูกค้าขอ
ค่ะ
request เปลี่ยนเป็นเบาะสีครีมนะคะพี่ออนก็จัดให้เรียบร้อยนะคะเมื่อวานไลฟ์สดอยู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ลูกค้ามีเลิกประมาณเก้าโมงเก้านาทีเนาะ
เที่ยงค่ะเที่ยงเก้านาที
เอ้ยไม่ขอโทษเที่ยงเก้านาที
<laughs> ค่ะ
อ่าใกล้ใกล้ยังคะตอนนี้กี่นาทีนะนาฬิกาพี่ออนท่าทางจะ
ใกล้แล้วค่ะเหลืออีกเก้านาทีค่ะ
อ่าโอเคก็ก็เป็นว่าอ่าขอไว้พรนะขอให้ลูกค้ารวยๆเฮงๆนะ
ค่ะ
รวยๆเฮงๆประสบความสำเร็จร่ำรวยเงินทองเห็นว่าได้หนึ่งเก้าไปด้วยนี่งวดที่แล้ว
ค่ะ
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 ใช่ไหมอ่าส่ง
งวดหน้าเอาตรงๆสามตัว
<laughs> ส่งส่งป้ายทะเบียนไปให้ลูกค้าเนาะป้ายทะเบียนมันเป็นเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดแปดใช่ไหมคะ
จ้ะ
อ่าแล้ว
ค่ะ
แปดหนึ่ง
ก็ลูกค้าซื้อหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
แปดหนึ่งเจ็ด
ค่ะ
อ่าแต่ว่าพี่หมุนซื้อเลขวัน
แปด
อืม
ออกวันนี้
ซื้อวันวันมารับรถ
หนึ่งเก้า
วันที่สิบเก้า
อ่าก็เลยได้ค่างวดไปงวดหนึ่ง
ก็เลยได้
ค่ะ <laughs>
ค่า <laughs> ได้เป็นร้อยหนึ่ง
อ่าได้ค่างวดไปงวดหนึ่งก็ดีใจกับลูกค้าด้วยนะคะ
อืมก็ดีใจค่ะ
ค่ะ
นี่แค่แค่เริ่มต้นก็ถูกแล้วนะคะงวดนี้ขอสามตัวตรงเลยนะคะขอให้ลูกค้าประสบความสำเร็จร่ำรวยเงินทองเนาะ
จ้ะ จ้ะ งวดหน้าขอสามตัวตรงจ้ะ
ค่ะ
วันนี้ไม่มีลอตเตอรี่มาขายอะเพราะมันเพิ่งออกได้สองสามวันนะปกติปกติถ้าลูกค้ามาออกรถเนี่ยจะมีลอตเตอรี่มาขายพี่ออนจะซื้อให้หนึ่งใบลูกค้าหนึ่งใบพี่ออนหนึ่งใบวันนี้ไม่มี
จ้ะ จ้ะ
<laughs> เพราะวันมันมันน่าจะยังไม่ขายเนาะเพราะวันนี้เพิ่งวันที่สิบเก้าเองนะเขาเขาเขาน่าจะยังไม่ขายกัน
ค่ะ
ยังไม่ออกมาหรือเปล่า
อะไรประมาณ นะก็เอาเป็นว่ารวยๆเฮงๆนะคะขับรถ
จ้ะ
ค่ะ
ค่ะ
ปลอดภัยทุกๆเส้นทาง งั้นเดี๋ยว ขอคะแนนอีกนิดนึงถ้ามีคะแนนเต็มสิบให้ออนกี่คะแนนครับพี่
ให้เต็มเลยค่ะ
ให้เต็มค่ะ
ค่ะ
จ้าให้เต็มไปเลยค่ะ
ให้เต็มนะรักเลยนะ
จ้ารักเลยค่ะ
ค่ะ
<laughs> โอเคเอาเป็นว่าเราสองเราเราสามคนนะก็เป็นคนในครอบครัวเดียวกันแล้วนะคะ
ค่ะ
จ้า
มีอะไรหลังจากนี้ถ้าพี่หมุนหรือพี่สุพรรณนะอยากให้ออนดูแลเรื่องอะไรเกี่ยวกับรถปรึกษาได้
จ้า
ค่ะ
เลยนะไม่ได้ขายแล้วขายเลยนะคะเดี๋ยวแบบ
ค่ะ
จ้า
ออกไปแล้วไม่กล้าโทรถามเซลล์อะไรเงี้ยค่ะโทรมาถามได้เลยนะคะรับปรึกษาตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนเดิมนะคะดูแลไปเรื่อยๆปีต่อไปจะต่อทะเบียนต่อประกันอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จ้า
ดูแลให้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนอันนี้ทักทายกันเข้ามาเยอะเลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราเดินไปที่รถเลยนะคะเราไปไหว้แม่ย่านางนู่นนี่นั่นกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูรถด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเติมที่รถเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
ค่ะ อ่าเดี๋ยวตามไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศส่งมอบรถกันนะคะ อืม อ่าสวัสดีเดี๋ยวขอทักทายเพื่อนๆก่อน อ่า คุณทีมแลนสวัสดีค่ะ พี่ออน สวัสดีค่ะ คุณ เอ่อสุน สุนิสาไหมคะ สวัสดีค่ะ คุณวิชระสวัสดีค่ะ สวัสดีน้องอุ้ย สวัสดีแคปแซด ผ่อนเดือนเท่าไหร่ เดี๋ยวพี่ออนเอ่อ inbox กลับไปนะคะ คุณทีมแลนด์คุณรัฐภาวานบอกสวัสดีจ้าพี่ออนสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อ่า คุณบัญชา สวัสดีค่ะ อ่า คุณชานนท์สวัสดี สวัสดีทุกคนนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะ บรรยากาศการส่งมอบรถนะคะ วันนี้จริงๆ เมื่อเช้านี้มีส่งมอบรถไปแล้วหนึ่งคันนะคะ แต่ว่าเอ่อลูกค้าค่อนข้างเขินบอกว่าขออนุญาตไม่ไลฟ์สดนะคะพี่ออนก็เลยไม่ไม่บังคับกันนะ <laughs> ขอไม่บังคับกัน ถ้าลูกค้าไม่อนุญาตก็ไม่เป็นไรนะคะ อ่ามีส่งมอบรถรัวๆหลายคันเลยเมื่อเช้ามีส่งไป วันนี้น่าจะร่วมสิบคันค่ะเฉพาะของพี่ออนก็สองคันเนาะแล้วก็มีของที่ปรึกษาการขายท่านอื่นอีกนะคะ ตัวด้านหน้าก็จะเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า เอส นะแต่ในตัว หนึ่งจุดเก้า เอส ก็จะเป็นล้อกระทะนะ เป็นล้อกระทะอ่าเป็นล้อกระทะ อันนี้ส่วนของลูกค้า ส่วนของลูกค้าพี่ออนก็เดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาตเอา เก้าอี้ไม้ไปวางดอกไม้ให้ลูกค้าแป๊บนะคะ อ่าตัวนี้จะเป็นตัว S นะคะ ตัว หนึ่งจุดเก้า S เนาะ ตัวนี้ราคารถ หกแสนห้าพัน บาทเนาะ อ่า อันนี้ของลูกค้าพี่ออนจะเป็นตัวสี่ประตู สี่ประตูตัว Z นะคะ อ่าไหว้แม่นางเลยจ้า อืม อ่า จะเป็นตัวสี่ประตูนะคะ ของลูกค้าพี่ออนจะเป็นตัวสี่ประตูตัว Z นะคะ ราคารถอยู่ที่ อ่า ตัว Z เกียร์ออโต้นะคะ ราคารถอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเนาะ ราคารถอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ตรงนี้จริงๆมีโปรดาวเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน บาท มีโปรดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่นแปดพัน บาทเนาะ อ่า ตัว Z ค่ะ สังเกตง่ายๆเลยก็คือมองจากด้านนอกก็คือล้อนะคะ เห็นล้อไหมคะ ล้อนี่ลายนี้นะ ถ้าเป็นเกรด Z จะเป็นลายใบพัดสีเทาแบบนี้นะ อ่าค่ะ เดี๋ยวลูกค้าถึงฤกษ์ ถ้าถึงฤกษ์แล้วไหว้แม่ย่านางได้เลยนะคะ อ่า ก็จะมีบันไดข้างให้แบบนี้เนาะ มีบันไดข้าง มี สัญลักษณ์โลโก้ Highlander แบบนี้นะคะ แล้วก็มีเอ่อ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ อ่า ลูกค้าเริ่มจะไหว้แม่ย่านางกันแล้วนะคะ อ่า เป็นความเชื่อนะคะ ในการไหว้แม่ย่านางก็คือขอปกป้องรักษาคุ้มครองให้ลูกค้าขับรถปลอดภัยนะคะ อย่างน้อยก็ช่วยช่วยเตือนสตินะคะ อย่างน้อยช่วยเตือนสติในการขับขี่เนาะ ให้เราระมัดระวังมากขึ้นอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ขอให้ลูกค้ารวยๆเฮงๆนะคะ ขอให้รถคันนี้หนุนดวงหนุนบารมีช่วยให้ลูกค้ารวยๆขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมสามตัวตรงนะคะ แปดหนึ่งเจ็ดแปดเนาะ ลองดูค่ะเผื่อใครมีโชคร่วมกันนะคะ อ่า สี่ประตูตัว Z นะคะ สี่ประตูตัว Z เกียร์ออโต้ค่ะ ราคารถอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ตัวนี้มีโปรดาวเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ แต่ว่าลูกค้ารายนี้ดาวเยอะนะ ลูกค้าดาวนี้คันนี้ดาวเยอะนะคะ ดาว สามแสน บาทเลยทีเดียวเนาะ ลูกค้าบอกว่าเก็บเงินมานานแล้วไม่อยากดาวน้อยเนาะ อ่าก็ดาวเยอะไปนะคะ เซ็นวันเดียวอนุมัติเลยจ้า อ่า สัญลักษณ์เกรด Z อยู่ด้านหลังนะคะ ที่บอกว่าพิเศษที่ลูกค้าขอเปลี่ยนนะคะ อันนี้เลย อันนี้เลยนะคะ ลูกค้าขอเปลี่ยนเมื่อวานให้ดูคร่าวๆแล้วล่ะค่ะ แต่ว่ามันมืดไปนิดนึงเนาะ มันมืดไปนิดนึงอาจจะมองเห็นไม่ชัดนี่เลย <laughs> ลูกค้าขอเปลี่ยนเป็นเบาะสีครีมแบบนี้นะคะ request เองนะคะ request เองนะ เซลล์ เซลล์บอกว่าอย่าเปลี่ยนเลยเสียดายหนังอะไรเงี้ยไม่เชื่อไม่ฟัง <laughs> อยากได้อ่ะก็อยากได้ก็จัดให้ก็ตามนี้นะคะ อืมนี่เลยก็จะเป็นสีครีมนะ จะเป็นเบาะสีครีมนะคะ เบาะผ้าสีครีมนะ เป็นลวดลายเดียวกันกับตัวที่มาจากโรงงานเลยนะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นสีดำนะ เห็นไหมคะ มีลวดลายมีตัว ระบายความร้อนให้เหมือนกันนะ คุณจิรวาส่งเดือนเท่าไหร่ ส่งเดือนเท่าไหร่ ถ้าดาวห้าหมื่นแปดก็ส่งเดือนประมาณหมื่นสองกว่าๆนะคะหมื่นสองหมื่นสามประมาณนี้เนาะ อ่า ตัวนี้ อ่า ให้ดูนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะ แผงแผงประตูก็เปลี่ยนให้นะ เปลี่ยนแผงประตูเปลี่ยนให้เป็นสีครีมนะคะ เก็บรายละเอียดหมดให้หมดเลยนะคะเอ่อฝาครอบที่เก็บของก็เปลี่ยนให้เป็นสีครีมนะ อ่า เปลี่ยนให้เป็นสีครีมนะคะ เก็บรายละเอียดให้นะคะ ทุกอย่างที่เป็นหนัง เอ่อ เบาะที่เป็นหนังนะคะ เปลี่ยนให้หมดเลย สิ่งที่เปลี่ยนให้ไม่ได้ก็คือจะเป็นตัวที่อยู่ตรง control นะคะ ตรงนี้จะต้องเป็นตัวที่ติดเดิมๆจากโรงงานนะ จะเป็นหนังเหมือนกันนะ แต่เป็นหนังสีดำเดี๋ยวนะคะ อาจจะเป็นหนังสีดำแบบนี้นะคะ ด้วยความที่แบบมันมีถุงลมอยู่ในนี้นะคะ เราไม่สามารถเปลี่ยนให้ได้นะคะอ่ะลูกค้ามาเลยค่ะอ่ะขึ้นมาเลยอ่ะอ่า อันนี้ลูกค้าก็เริ่มไหว้แม่ย่านางกันแล้วนะคะ อ่า ก็จะประมาณนี้เนาะ อ่า ให้ดูในเกรด Z นะคะ ความพิเศษของเกรด Z ก็คือนี่เลย เกรด Z จะมีแอร์หลังให้ด้วยนะ ในตัว แอล ดี เอ จะไม่มีนะคะ ในเกรด Z จะมีตัวแอร์หลังให้แบบนี้นะคะ อ่า อันนี้ลูกค้าก็เริ่มไหว้แม่ย่านางกันแล้วนะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีทุกคนที่ทักทายกดไลค์กดแชร์ให้พี่ออนด้วย ให้พี่ออนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกหัวลูกหัวใจ ขอบคุณทุกการกดแชร์ให้พี่ออนนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆนะ อ่า อันนี้เจ้าของรถค่ะ <laughs> สวยถูกใจไหมคะ
จ้ะ
สวยถูกใจนะ
สว่างขึ้นเยอะเลย
สว่างขึ้นเยอะเลย
ดูสว่าง
<laughs> ลูกค้าบอกว่ารถก็สีดำ ภายในก็สีดำ ทำยังไงดี อ่า อยากเปลี่ยนสีเบาะแต่ชอบรถสีดำเนาะ อ่า ก็จัดให้แบบนี้นะคะ อ่า จัดให้แบบนี้นะ ชอบถูกใจเลยทีเดียวเนาะ จริงๆเมื่อก่อนอีซูซุก็มีเบาะสีครีมนะ แต่ว่ารุ่นใหม่นี้เขาไม่ไม่ได้ทำสีครีมนะคะ รุ่นใหม่จะเป็นสีดำทั้งหมดนะ จะมีเบาะในตัวมิวที่จะเป็นสีน้ำออกน้ำตาลน้ำตาลเนาะ อ่า อ่า ก็จะประมาณนี้นะคะอ่าก็จะมีดอกไม้พวงมาลัย มีเงินขวัญถุงให้ลูกค้าในวันรับรถ ห้าร้อย บาทแบบนี้นะคะ อ่า ให้ดูรถคร่าวๆอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้มีส่งมอบรถเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตัวนี้ก็สี่ประตูตัว Z นะคะ ราคารถ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท เก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นแค่ ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ห้าหมื่นแปดพัน บาท อ่า มีคนถามเข้ามา คุณกาญจนาบอกรุ่น รุ่นนี้ดาวน์เท่าไหร่ก็นี่เลยค่ะ ราคารถ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ เป็นตัว Z เกรด Z เกียร์ออโต้นะคะ ราคารถอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะ มีเงิน มีโปรดาวน์เริ่มต้นแค่ ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะ โปรดาวน์เริ่มต้นแค่ ห้าหมื่นแปดพัน บาท ลูกค้ารับรถได้เลยนะ ตามนี้เลยนะคะ โปรนี้นะคะ ลูกค้าลองโทรเข้ามาคุยเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับการยื่นอนุมัติสินเชื่อนะคะ ลูกค้าต้องมีอาชีพนะ ต้องมีอาชีพที่สามารถตรวจสอบได้ ต้องมีเอกสารตรวจสอบได้นะคะ อ่า รวยรวยรวย ลูกค้าบีบแตรแล้วค่ะ รวยรวยรวยนะ ส่งเดือนเท่าไหร่ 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 ส่งประมาณหมื่นสองหมื่นสามประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวคุณกาญจนา เดี๋ยวยังไงเรา inbox คุยกันอีกทีนึงนะคะ อืม <laughs> ขอบคุณค่ะมากๆที่ทักทายมานะคะ เดี๋ยวพี่ออนส่งรายละเอียดให้ทาง inbox อีกทีนึงนะ อ่า ขอบคุณที่สนใจนะคะ ขอบคุณที่สนใจ ขอบคุณที่ทักทายกันเข้ามานะคะ ตอนนี้ก็ เนี่ยค่ะ ส่งมอบรถกันรัวๆเลย วันนี้เลิกดีตอนเที่ยง <laughs> รัวๆเลยนะคะ อืม สวยขอบคุณค่ะ อ่า ณ ขณะนี้ ณ ขณะนี้นะคะ ก็มีการส่งมอบรถกันถึงสามคันนะ ตอนนี้มีส่งมอบรถถึงสามคันเลย ของพี่ออนหนึ่งคัน ก็คือคันนี้นะ เป็นสี่ประตูตัว เกรด Z นะคะ ในเกรด Z ราคารถอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท เก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท แล้วก็มีตัวของที่ปรึกษาการขายท่านอื่น ก็จะเป็นรุ่นนี้ เป็นตัว เอ่อ ตัว S เนาะ ตัวนี้จะเป็นตัว S นะคะ ราคารถอยู่ที่ หกแสนห้าพัน บาท หกแสนห้าพัน บาท ใช้เงินออกรถตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนาะ ตัวนี้มีโปรอยู่นะคะ อ่า ทุกตัวก็มีโปรให้หมดเลยนะ ในตัวสี่ประตูตัวนี้ก็มีเงินแค่ ห้าหมื่นแปดพัน บาท ก็ได้ขับรถสี่ประตูป้ายแดงเกียร์ออโต้ได้แล้วนะคะ ใช้เงินไม่เยอะนะ ใช้เงินแค่หลักหมื่นก็รับรถอีซูซุได้เลยนะคะ อ่า เรื่องง่ายๆจะเกิดขึ้นที่เพจพี่ออนนะคะ ถ้าลูกค้าติดต่อแล้วก็สอบถามกันเข้ามานะ อ่า ทุกอย่างที่คิดว่าง่ายไปที่อื่นว่ายากยากยากอะไรเงี้ยประมาณนี้ อย่างเช่นลูกค้าเมื่อกี้นะคะ ลูกค้าเมื่อกี้จริงๆอ่ะ ก็เคยไปทำสัญญายื่นสินเชื่อที่อื่นมาแล้วเหมือนกัน ก็คือไม่ผ่านเหมือนกันนะคะ อาจจะพี่ออนไม่ไม่ไม่รู้ว่าคืออะไรนะคะ แต่เขาบอกว่าเซลล์บอกว่าไม่ไม่โอเคไม่อนุมัติอะไรประมาณนี้ ก็มาเจอพี่ออนวันนี้ก็ได้รับรถแล้วนะคะ ทั้งๆที่มีเงินดาวน์เยอะนะคะ ทั้งๆที่มีเงินดาวน์เยอะ ลูกค้าคันนี้ดาวน์สามแสนบาทเลยนะ ดาวน์ถึงสามแสนบาทเลยทีเดียวนะคะ เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะคะ อ่า ก็วันนี้พี่ออนก็ทำให้ให้ผ่านได้แล้ว รับรถได้แล้วนะคะ อ่า อย่างที่เคยแจ้งแหละ ถ้าเกิดมีเงินเยอะจะเข้าโชว์รูมไหน ก็คิดว่าเขาเขาน่าจะทำให้ผ่านได้หมดแหละค่ะ แต่ว่านี่ก็เป็นอีกเคส เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ที่มีเงินดาวน์เยอะ แต่ก็ผ่านการอกหักมาเหมือนกันนะคะ วันนี้ก็เจอพี่ออนก็ทำวันนี้ก็ทำสัญญารับรถได้แล้วนะคะ ส่วนใครที่มีเงินดาวน์น้อย มี งบหลักหมื่น หมื่นสองหมื่น สามหมื่น ห้าหมื่น อะไรประมาณนี้ อาจจะมีไม่เยอะก็ลองดูกันดีๆนะคะ เลือกที่ปรึกษาการขายดีๆ ศึกษากันไปเยอะๆนะคะ อ่า แต่ว่า ต้องบอกก่อนนะคะบางทีแบบว่า เอ่อทักเข้ามา <laughs> เอ่อบอกว่าเห็นบอกว่าพี่ออนซื้อง่ายอะไรเงี้ยค่ะต้องมีอาชีพนะคะลูกค้าต้องมีอาชีพนะลูกค้าต้องมีอาชีพตรวจสอบได้นะคะเช่นถ้าเกิดสมมติว่าเป็นลูกจ้างบุคคลอันนี้ต้องไปคุยกับนายจ้างนะถ้าเป็นลูกจ้างบุคคลต้องไปคุยกับนายจ้างว่านายจ้างจะให้ใบเอ่อเอกสารไหมเอกสารก็คือจะมีบัตรประชาชนของนายจ้างนะบัตรประชาชนของนายจ้างถ้านายจ้างทำเอ่อรับเหมาก่อสร้างหรือขายของนะคะต้องขอสัญญาเช่าสัญญาจ้างของนายจ้างมาแนบด้วยนะคะนี่ลูกค้าต้องไปคุยกับนายจ้างนะถ้านายจ้างไม่ให้อันนี้ทำไม่ได้นะคะอันนี้ทำไม่ได้นะคะพูดด้วยปากเปล่าไม่ได้นะคะว่าเราทำงานที่นั่นที่นี่เงินเดือนเท่านั้นเท่านี้อะไรเงี้ยพูดด้วยปากเปล่าอันนี้ ทำไม่ได้นะคะต่อให้พี่ต่อให้เซลล์เก่งแค่ไหนอะไรเงี้ยอันนี้ก็ทำไม่ได้ลูกค้าต้องมีเอกสารนะคะลูกค้าต้องมีเอกสารนะคะต้องหาเอกสารมาเอ่อยืนยันอาชีพของเรานะคะคราวนี้มีเอกสารอะไรได้บ้างอะไรพี่ออนจะช่วยเหลืออะไรยังไงได้บ้างตรงนี้เราต้อง inbox กันนะ ขอบคุณลูกค้านะคะขอบคุณที่ติดตามนะขอบคุณทุกคนเลยนะอ่าก็มีสองคันตอนนี้รอเหลืออีกสองคันนะคะเป็นของพี่ออนหนึ่งคันนะสี่ประตูสี่ประตูตัว Z เกียร์ออโต้นะคะอ่าแล้วก็มีด้านหลังเป็น มิว เอ็กซ์ อ่าด้านหลังเป็น มิว เอ็กซ์ หนึ่งคันนะคะอ่าก็ไม่ว่าจะเป็นรถอีซูซุรุ่นไหนนะคะตอนเดียวแคปสี่ประตู มิว เอ็กซ์ หรือตัวไหนแล้วแต่ที่เป็นเกี่ยวกับอีซูซุนะคะติดต่อพี่ออนกันเข้ามาได้เลยนะคะถ้าอยากให้เซลล์คนนี้บริการนะคะพี่ออนนะคะพี่ออนประจำอยู่ที่อีซูซุพระนครสาขาปทุมธานี search Google ได้เลยนะคะถ้าจะมาหานะอีซูซุพระนครสาขาปทุมธานีมาตาม จี พี เอส ได้เลยนะคะมาหาพี่ออนที่อีซูซุพระนครสาขาปทุมธานีได้เลยนะคะเข้ามาหน้าเคาน์เตอร์เข้ามาหน้าฝ่ายขายถามหาพี่ออนนะคะถามหาออนอีซูซุป้ายแดงนะคะแล้วจะได้รับการบริการจากพี่ออนนะคะถ้าไม่ถามหาก็จะมีที่ปรึกษาการขายท่านอื่นมารับแล้วก็เขาจะขายบริการให้นะคะแต่ยังไงแล้วก็ถ้าอยากจะซื้อกับพี่ออนก็ให้ถามหากันนิดนึงหรือไม่ก็โทรมาโทรมานัดก่อนนะโทรมานัดก่อนโทรมานัดล่วงหน้านะบางทีแบบพี่ออนมี ไปหาลูกค้าข้างนอกอาจจะมาแล้วไม่เจอนะคะอาจจะมาหรือไม่เจอหรือไม่ ถ้าเดินเข้ามาแล้ว ถ้าเดินเข้ามาแล้วแล้วแบบพี่ออนไม่ทักอะไรนี้ก็ทักพี่ออนได้นะคะเพราะว่าเอ่อต้องบอกก่อนนะคะว่าบางทีเราก็อาจจะจำกันไม่ได้ด้วยโปรไฟล์ของ Facebook โปรไฟล์ TikTok โปรไฟล์ของอะไรก็แล้วแต่บางทีมันตุมันเล็กอ่ะพอตัวจริงกับกับรูปบางทีมันก็จำกันไม่ได้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดินเข้ามาแล้วพี่ออนไม่ไม่ทักทายอันนี้เดี๋ยวจะหาว่าพี่ออนหยิ่งพี่ออนไม่ได้หยิ่งนะคือบางทีเดินเข้ามาเราก็ไม่รู้นะว่าเป็นลูกค้าของที่ปรึกษาการขายท่านอื่นหรือเปล่าเราอาจจะไม่ได้เข้าไปทักทายอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะกลายเป็นเข้าใจผิดว่าอุ้ยพี่ออนเห็นแล้วไม่ทักไม่ทายอันนี้ไม่ใช่นะคะ <laughs> บางทีมันมันมันเป็นเรื่องของของของกฎกติกาของโชว์รูมนะคะอันนี้ก็ต้องต้องขึ้นมาแล้วก็ถามหาเลยถามหาเลยค่ะหรือโทรมาเลยโทรมาเลยพี่ออน หนูจะไปหาเวลานั้นเวลานี้หรือผมจะมาหาเวลานั้นเวลานี้ทัก ทักทายพูดคุยมาได้เลยนะคะอืมก็อย่างที่บอกนะคะพี่ออนเป็นที่ปรึกษาการขายที่อีซูซุพระนครสาขาปทุมธานีมายี่สิบปีแล้วยี่สิบกว่าด้วยยี่สิบกว่าปีด้วยนะคะนับกันเองนะคะเข้าตั้งแต่ปีสี่สองนะตอนนี้ก็ปีเท่าไหร่อ่ะ <laughs> นับกันเอาเองนะคะว่าพี่ออนทำงานที่นี่มากี่ปีแล้วนะคะ ก็เอาเป็นว่าเรียนจบมาแล้วก็ทำงานที่นี่ที่แรกเลยนะคะ สั่งสมประสบการณ์ สั่งสมการทำงานมาเยอะแยะมากมาย คิดว่าน่าจะมีเคส ยากที่แบบมาให้พี่ออนแก้ไขอันนี้ได้หลายๆเคสเลยนะคะ ตามที่รีวิวตามที่ให้ดูเลยเนาะ เดี๋ยวให้ให้ดูรถอีกรอบนึงแล้วกันนะคะ เป็นสี่ประตู เป็นสี่ประตูตัวเอ่อ Z นะคะ เกรด Z นะ เกียร์ออโต้นะคะ อันนี้ลูกค้าเริ่มนั่งรอแล้ว งั้นเดี๋ยวพี่ออนขอตัวนะ ขอตัวไปอธิบายการใช้งานรถให้กับลูกค้าอีกนะคะ เพราะว่าเห็นบอกว่ายังไม่เคยใช้ Isuzu นะคะ ยังไม่ใช้เคยใช้รถกระบะลูกค้าเคยใช้แต่เป็นเอ่อรถเก๋งนะคะ ในฟังก์ชันของตัวรถเก๋งอาจจะไม่เหมือนกับ Isuzu ท่าทีเดียวนะคะยังไงแล้วพี่ออนขอตัวก่อน ขอตัวก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนึง น่าจะเป็นวันไหนอะ อ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยววันไหนว่างหรือว่าวันไหนที่ไปทำสัญญานอกสถานที่ แล้วสถานที่เอื้ออำนวยในการที่จะไลฟ์สดเดี๋ยวเรามาเจอกันแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะคะ ฝากกดไลค์นะ ใครเข้ามาแล้วหรือใครที่อยู่ตอนนี้ดูอยู่ตอนนี้ฝากกดแชร์พี่ออนด้วยค่ะ กดแชร์พี่ออนด้วยนะ เป็นเป็นกำลังใจค่ะ เป็นกำลังใจพี่ออนด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะมีของสมนาคุณให้กับลูกค้าแฟนคลับทุกๆคนเลยนะคะกำลังคิดอยู่นะคะว่าเดือนนี้จะแจกอะไรดีเนาะอ่ะมันมีกิจกรรมที่จะมาแจกเยอะแยะมากมายแต่ว่าอาจจะเป็นด้วยความที่พี่ออน ค่อนข้างยุ่งมากๆตอนนี้อาจจะไม่ได้ค่อยได้มาแจกของกันนะคะแต่อ่ามอบของสมนาคุณดีกว่าอ่าไม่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 มีเวลาเนาะแต่ว่ายังไงแล้วก็คิดถึงกันเสมอนะคะ คิดถึงกันเสมอเดี๋ยวมามอบของสมนาคุณให้กับลูกค้าแน่นอนนะคะ ยังไงแล้วช่วงนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปก่อนนะคะ กดแชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดแชร์พี่ออนด้วยนะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวไปอธิบายการใช้งานรถให้กับคุณลูกค้าอีกเพราะว่า อธิบายเองทำทุกอย่างด้วยตัวเองนะคะ ไปแล้วค่ะ เจอกันอีกทีนึงไลฟ์หน้าคลิปหน้าโพสต์หน้า ใครรักใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย